สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอ Spotlight นะครับ Spotlight แอล อี ดี Spotlight แอล อี ดี จะมีจะมีสองรูปแบบนะครับ จะมีแบบ spot หลอดจะเป็นแบบนี้ครับ แบบ spot กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบ flood spot คืออะไร spot นี่ก็คือเป็นแบบว่าลำแสงจะพุ่งตรงนะครับส่องเป็นแบบไฟฉายตรงๆเลยนะครับ แต่ส่วน flood flood นี่ก็คือจะส่องแบบกระจายจะกระจายออกข้างกระจายออกด้านบนแบบนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือ แบบ flood ก็คือใช้กับพวกรถแบ็คโฮรถตักรถทำงานนะฮะใช้เป็นไฟหน้าได้ แต่ flood ส่งเป็นไฟถอยครับ เป็นไฟถอยพวกรถสิบล้อ พวกนี้ไฟเป็นไฟถอยแล้วจะสว่าง ได้หรือว่าแล้วแต่การใช้งานที่ชอบอะครับ ตัวนี้ของผมจะมีหลายแบบนะครับ จะมี สี่แบบสี่เหลี่ยมนี้ก็จะมี flood กับ spot สี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ แต่ส่วน อ่าเป็นแบบกลมแบบกลมผมก็จะเป็นแบบมีทั้งสามนิ้วกับสี่นิ้ว ก็จะมี flood กับ spot แต่ส่วนสามนิ้วก็จะมีเป็น ไฟ แอล อี ดี สามจุดกับสี่จุด ราคาก็จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความสว่างของมันนะครับผม นะครับ ความสว่างของมันนะครับอย่างนี้เลยครับ ห้องสว่างมาก อันนี้เป็นแบบ spot เห็นไหมครับ สว่าง ของเราใช้ไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์ใช้ได้เลยนะครับ แล้ว สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อเข้าไป แสงจะเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเขาจะมาแปลงกระแสอยู่ที่ข้างหลังเนี่ยครับ แล้วจะมีตัวคีบระบายความร้อนด้วย สว่างแบบนี้เลยนะครับ ใช้ไฟได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ หรือจะเป็นสิบล้อ รถเก๋ง รถ บิ๊กไบค์ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ เรามาดูแบบฝัดนะครับ สว่างแบบนี้เลยนะครับผม เป็นแบบฝัดก็จะกระจายออกข้างครับผม ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ